จับไก่อายุ 14-15 เดือนมาเลี้ยงเนี่ยถือว่าช้ามากนะครับผมถือว่าช้ามากเพราะว่า อายุมันขนาดนี้มันใกล้จะแซมแล้วนะมันจะเป็นอายุแซมแล้ว เลี้ยงไปเนี่ยเตะเขาเรียกว่าสายอีสานเขาเรียกพอกระเทินครับพอกระเทินหมายถึงว่า พอเราเตะไปเนี่ยเตะไปสักประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ2 ครั้งเนี่ยก็รวมพักรวมนวมด้วยก็เป็นเดือนนะครับผมเป็นเดือน 2 อาทิตย์เตะทีหนึ่งเนี่ยเตะได้2 ครั้งก็ครบเดือนแล้ว เตะไปยังพอกำลังจะแข็งปีกหลุดนะครับผมเพราะว่ามันได้อายุ แซมมันพอดีนะครับแต่ถ้าไม่มีเวลาเลี้ยงจริงก็กะเอาครับผม ถ้ามันแข็งเร็วบางทีมันแข็งเร็วมันก็พอออกไปตีได้นะครับแต่ถือว่าช้านะครับเพราะปกติเนี่ย พอเลี้ยงตั้งแต่ 7-8 เดือนเนี่ย8 เดือน 9 เดือนพวกเนี้ยพอเตะไปยิ่งแข็งไป มันก็จะได้ชนหลายไฟนะครับผมมันได้ชนหลายไฟแต่ถ้าเราเริ่มอายุดีแล้วขวบหนึ่งแล้ว กว่าจะแข็งอย่างน้อยก็ต้อง2 เดือน 3 เดือนนะครับกว่าจะได้ออกหลุดอีกหาคู่ไม่ได้อีกยิ่งหลุดนะครับก็หลุดไปก็ถ่ายก็ต้องมารอเล่นลูกถ่ายเลยถามว่าไม่มีเวลาเลี้ยง ก็ต้องลองดูนะครับไก่บางตัวมันไม่แซมก็มีนะครับมันเต็มยาวเลยก็มีนะครับผมแล้วแต่ตัวครับแต่ถามว่าช้าไหมช้ามากครับผม